ลามมาจนถึง หน้าผากแล้วนะมีคนไข้ก็คือเป็นแฟนของคนไข้ผู้ชายท่านนี้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยรักษาฝ้ากับหมอแนท1 ปีมาแล้ว รักษาด้วยโปรแกรมรักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อน
วันนี้ได้มารักษา ฝ้าที่ผิวหน้าครับ
ฝ้า ค่ะ
ตอนแรกก็เราเป็นคนผู้ชายนะครับเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ
กันแดดทาไหม
ไม่ได้ทากันแดดเลย
ไม่ได้ทา อันนี้เป็นเหตุผลเลยนะฝ้าของคุณวาสนาเนี่ยเป็นอย่างไรขอซูมใกล้ๆลามมาจนถึง หน้าผากแล้วนะหางตาก็มีนะนี่ก็คือฝ้าที่เราตรวจร่างกายได้นะคะฝ้าจะเป็นปื้นนะคะกระจะเป็นจุดคนนี้เนี่ยของคุณวาสนาเนี่ยเป็นปื้นจริงแต่ว่ามีจุดๆอยู่ด้วยแปลว่าอาจจะไม่ได้เป็นโรคเดียวนะคะมีฝ้าเป็นปื้นและมีกระที่หน้าผากก็เริ่มมาแล้วนะนี่ดวงดาวพร่างพรายก็คือมีเชื้อแบคทีเรียด้วยแล้วก็ฝ้าที่เป็นปัญหานะคะเราเห็นหน้าแฟนที่มารักษาของหมอแนทดีขึ้นยังไงบ้างลองบอกเพื่อนๆหน่อยเพราะว่าอยู่ด้วยกัน
ก็ดีขึ้นครับแฟนมารักษาแล้วก็แผนดีขึ้นประมาณ 70% ครับ
70% เลยเหรอเขารักษาไปเป็นปีแล้วเรารู้ใช่ไหม
เป็นปีครับดูครับ
เราเห็นแล้วเราบอกให้กำลังใจแฟนยังไงบ้าง
เชื่อได้
เชื่อได
ครั้บก็ให้กำลังใจมาอีกครั้งครับ
มาอีกครั้งโอ้น่ารักมากๆ
ครับ